สวัสดีครับ ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อมานะ พันมุง การศึกษาจบปริญญาโท กสม.เอกบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ปัจจุบันผมเป็นที่ปรึกษาการทำธุรกิจ Join & Coin เป็นหนึ่งในผู้นำทีม Elite SSC และเป็นนักธุรกิจ Join & Coin นะครับ ตอบข้อซักถามและข้อโต้แย้งในการทำธุรกิจ Join & Coin Join & Coin คืออะไร และการเข้าร่วมธุรกิจต้องทำอย่างไร Join & Coin คือธุรกิจขายตรงสะดวกซื้อที่เอาค้าปลีกและค้าส่งมาไว้ด้วยกัน ที่คนไทยรู้จักกันในนามร้านจอยมาร์ทหรือ JC Shop การเข้าร่วมธุรกิจ ทำได้โดยการสมัครสมาชิก 450 บาท ครั้งเดียวตลอดชีพ และทำคุณสมบัติให้เป็น GD โดยการสะสม PV ให้ครบ 3,825 PV นะครับ ความมั่นคงของบริษัท Join & Coin เป็นอย่างไร และ Join & Coin มีสินค้าอะไรบ้าง Join & Coin มีความมั่นคง และเปิดตัวมาเข้าไปที่ 14 แล้วนะครับ มีสคบรับรอง และได้รับรางวัลต่างๆอีกมากมาย เช่น รางวัลพระกินรี รางวัลธุรกิจดีเด่นแห่งปี รางวัลนวัตกรรมขายตรงแนวใหม่ และรางวัลนักบริหารเครือข่ายยอดเยี่ยมนะครับ Join & Coin มีสินค้าให้เลือกอุปโภคบริโภคมากกว่า 30,000 รายการ เป็นบริษัทขายตรงสะดวกซื้อเจ้าแรกของไทย เมื่อซื้อกินซื้อใช้เกิดรายได้ และบอกต่อก็เกิดรายได้ตามแผนการตลาดนะครับ มีโอกาสสร้างรายได้วันละ 1,000 บาท สูงสุด 15,000 บาทต่อวันต่อ 1 รหัสนะครับ และสมาชิก 1 คนสามารถมีได้ 15 รหัสนะครับ แชร์ลูกโซ่กับธุรกิจเครือข่ายต่างกันอย่างไร เป็นคำถามยอดฮิตเลยนะครับ แชร์ลูกโซ่เน้นการหาสมาชิก และการเอาเงินมาลงทุนลงหุ้นให้ได้มากที่สุด แต่ไม่เน้นการซื้อขายสินค้า รายได้เกิดจากการลงหุ้นของสมาชิกและมาแบ่งปันให้กับมวลสมาชิกนะครับ ส่วนธุรกิจเครือข่าย มีการสมัครสมาชิก เน้นการซื้อขายสินค้า และการสร้างเครือข่ายผู้บริโภค อีกทั้งยังสร้างสมาชิกในองค์กรให้มีคุณภาพ และนำผลกำไรจากการซื้อขายมาจ่ายให้กับมวลสมาชิกนะครับ ทำ Join&Coin แล้วได้เงินจริงหรือไม่ และรายได้ได้มาอย่างไร เป็นคำถามยอดฮิตนะครับ ทำ Join&Coin ได้เงินจริงครับ โดย 1. รายได้เกิดจากการบริโภคสินค้าและการใช้สินค้า และสร้างเครือข่ายผู้บริโภคนะครับ 2. รายได้เกิดจากการสร้างองค์กร การรักษาและขยายองค์กร หากมีสมาชิกในองค์กรมาก รายได้ก็มากตามด้วยนะครับ โดยมีรายได้ 6 ช่องทางกับอีก 2 ผลประโยชน์นะครับ รายได้แบบ Active Income กับ Passive Income ต่างกันอย่างไร Active Income คือต้องเอาแรงทำงานบวกกับเวลาเพื่อให้ได้เงิน หรือพูดง่ายคือใช้แรง และใช้เวลาเพื่อแลกกับเงินนั่นเอง หากเราหยุดทำหรือเราเจ็บป่วย รายได้ก็หยุดตามไปด้วยนะครับ ส่วน Passive Income ต้องเอาแรงบวกเวลาเพื่อสร้าง Assets หรือสินทรัพย์ ให้ Assets ทำงานแทนเรา แม้เราหยุดทำหรือเกษียณตนเอง ในเวลา 3-5 ปี ก็ยังมีรายได้ต่อเนื่องตลอดชีวิตนะครับ ทำ Join&Coin และมีจุดเด่นอะไรบ้าง 1. Join&Coin แปลงทุกรายจ่ายให้เป็นรายรับ 2. มีระบบสอนงาน step by step แบบจับมือทำ คนไม่เก่งก็เรียนรู้และสอนให้เก่งได้นะครับ 3. มีระบบอัจฉริยะคอย support เรา แม้ยามหลับและยามตื่น 4. มีเว็บไซต์ขยายงานและระบบติดตามผลที่ดีมูลค่ามากกว่า 400,000 บาทให้เราใช้ฟรีนะครับ 5. มีการจ่ายผลตอบแทนทั้งรายวันและรายเดือนนะครับ คนที่ไม่เก่งคอมพิวเตอร์และไม่มีเงินทุนจะทำได้หรือไม่ คนที่ไม่เก่งด้านคอมพิวเตอร์และหลายคนก็เข้ามาเรียนรู้ มีระบบสอนงาน และมีห้องเรียนออนไลน์ทันสมัย ให้เรียนรู้ได้ทุกเวลาจนเก่งและทำงานได้นะครับ ส่วนคนที่ไม่มีเงินทุน อยากจะบอกว่าการทำธุรกิจทุกอย่าง ต้องมีทุนหรือต้องใช้ทุนเป็นจุดเริ่มต้น อาจจะมากหรือน้อยแล้วแต่ธุรกิจนั้นๆนะครับสำหรับ Join&Coin ลงทุนแค่หลักร้อย เพื่อสร้างรายได้หลักหมื่น และหลักแสนต่อเดือน หากไม่ลงทุนก็คงไม่ได้นะครับ คนที่พูดไม่เก่งและไม่มีเวลาจะทำได้หรือไม่ คนที่พูดไม่เก่งเรามีระบบห้องเรียนออนไลน์ และการ training และ OPP ออนไลน์ทุกสัปดาห์เพื่อฝึกทักษะประสบการณ์ต่างๆด้านการตลาด คนที่ไม่เก่งก็ฝึกให้เก่งได้ครับและไม่มีใครที่เก่งมาตั้งแต่เกิดนะครับ คนที่ไม่มีเวลาอยากจะบอกว่าคนเรามี 24 ชั่วโมงเท่ากันทุกคนนะครับแต่อยู่ที่ว่าเราจะบริหารเวลาในแต่ละวันได้หรือไม่ และรู้จักแบ่งเวลาเพื่อธุรกิจสร้างชีวิตของเราได้หรือไม่ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาจนจบนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากผม mana pantmung ครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ